โดเรมอนมาแล้วครับ โดเรมอนตอนดารุมะตัวนั้นในตอนนั้นของวันนั้น เหนอ โนบิตะ โอ้ยนอนกลางวันอีกแล้วเหรอเนี่ยโนบิตะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ยินเหรอโนบิตะเป็นอะไรไปนะ นี่นี่ทำใจดีๆเอาไว้นะ
โดเรมอนเหรอ
อ้าวฮะว่าไง
ฉันรบกวนนายมาเยอะเลยนะ
อ่ะแล้วนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเล่า
ตัวฉันน่ะมันจบสิ้นแล้วล่ะ
อือหือ
แหวนวงนั้นของแม่นะเป็นแหวนต่างหน้าของคุณย่า
อืม
<laughs> ฉันจะเอาไปชิสุกะดู ต้องตกใจได้
โนบิตะ
โนบิตะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะ เฮ้ยข้ามข้ามไปแล้วเดี๋ยวดิเดี๋ยว
อ้าว อ๋อ
เฮ้ย ฉันคิดมากจนไม่เป็นอันเรียนเลยอะ
โอ้โหอย่างกับเรียนนะนี่ปกติก็ไม่ค่อยเรียนอยู่แล้ว
สอบวันพรุ่งนี้ต้องได้ศูนย์คะแนนแน่นอน
มันก็ได้อยู่แล้วละงั้นนะ
คืนนี้นะคงถูกแม่สวดยับทั้งคืนจนไม่เป็นอันอ่านหนังสือเลยแล้วเกรดก็จะตกลงอีกจนฉันไม่เรียนไม่จบแม้กระทั่งชั้นประถมอ่ะ
เออ อืมอืมอ่าเป็นคนที่คิดติดลบจังเลยนะนายเนี่ยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นนะลองใช้นี่ดูเอาไหมเรา เครื่องดูดของที่ทำหาย เอาละ นายลองเพ่งสมาธิถึงแหวนที่ทำหายไปนะ
อืม
เอาเพ่งให้ชัดๆที่สุดเลยนะ
เออเออเออแหวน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 ของคุณแม่แหวนของคุณแม่อืม
เอา เอาแล้วจากนั้นก็หมุนปุ่มนี่เลย
ฮะ โอ้ สุดยอดวงนี้วงนี้จริงๆ <laughs> ว้าวหาเจอแล้วหาเจอแล้ว
อืม อ่าดีแล้วนะ ทีนี้นายก็มีสมาธิจะอ่านหนังสือแล้วล่ะ
เออเดี๋ยวสิ
อ่ะ
มันเอาออกมาได้ทุกอย่างเลยเหรอ
ถ้านายจำรูปร่างของมันได้นะนะว่าแต่ไม่อ่านหนังสือแล้วเหรอฮะตอนเนี้ย
ก่อนหน้านั้นนะ
เออ
ฉันมีของที่อยากเอาคืนหน่อยอ่ะ
อ้าวเออ เฮ้ย อืม เยอะจริงๆเยอะเยอะเรื่องเอ้ย
อ๋อ สุดยอด ฮ่า การได้เจอกับอะไรที่เลิกหวังไปแล้วนี่มันเหมือนฝันจริงๆ
อ่ะ
ดีละต่อไปก็พันเยน
เอาอีกแล้ว
พันเยน พันเยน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 
อ๋อ
อืม อืม อ้าวไม่เห็นมีเลย
ก็นายน่ะทำหายไปเมื่อไหร่แล้ว
ก็ไม่ได้ทำหายหรอกแต่ว่าฉันใช้ไปแล้วอ่ะ
โอ้ยนั้นรีบๆอ่านหนังสือได้แล้วไปอ่านหนังสือ
อ้า ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เห็นจะต้องโมโหขนาดนั้นเลย
เฮ้ย เจ๋ย
ยังไงซะหัวอย่างฉันจะอ่านหรือไม่อ่านมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
อ้าวเป็นงั้นไปแหมไม่ไหวเลยจริงๆนะพอกันทีไม่อยากจะช่วยอะไรแล้วเฮ้ย รำคาญ ไปดีกว่า
ยังมีของที่ทำหายอยู่หรือเปล่านะ อ้าวจริงด้วย
ไม่มี แหวนหายไปไหนแล้วจะจะจะอยู่ไหนอะอ๋ออุ้ยอุ้ย
แย่ที่สุดเลยนะทำของดูต่างหน้าแม่หายไปได้ยังไง
ทำทำยังไงดี ไป ไปไปอยู่ที่ไหนกันนะเนี่ยโอ้ย
เออ อ่ะ
อุ้ยตายแล้ว
แม่ครับหาของอยู่งั้นเหรอครับ
ไม่ไม่มีอะไรหรอกจ้าไม่มีจ้า
อ้าวเหรอ
กับกระเป๋าสตางค์
อ่ะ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 
แม่ทำกระเป๋าสตางค์หายนะ
อ่ะอ่ะกระเป๋าสตางค์โอ้โหมันก็เรื่องใหญ่เลยนะรอแป๊บหนึ่งนะครับ
เอ้ย เอ้ยทำยังไงดี
ยาฮูเอาการ์ตูนที่แม่ทิ้งไปกลับมาให้หมดเลย <laughs> ฮะ มี มีมีของแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้ยเนี่ยเป็นของที่ซ่อนอยู่ในหนังสือการ์ตูนนะสิ
อืมอืมมาเออ
อ่ะอ่ะเดี๋ยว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 ฉันฉันฉันยังใช้ไม่เสร็จเลยอ่ะ
เอาแล้วนี่ครับถ้านึกถึงของที่ทำหายไปแล้วมันจะได้คืนมานะครับเพ่งนึกให้ชัดๆ
ขอบใจมากจ้ายังไงแม่ขอลองดูเลยนะ โอ้โห
อืมได้เรื่องไหม
แหวน ตายแล้ว ฮะ ออกมาจริงๆด้วยล่ะ
เออ แหวนหายไปแล้ว
เอาฮะโนโถยโนบิตะ
โดเรมอน ให้ฉันยืมเครื่องนั้นอีกทีเถอะนะนี่คราวนี้นะฉันจะใช้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะแล้วจะไม่รบกวนอีกเลย
เอ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยโถเอ้ยก่อนแล้วสัญญาไหม่ล่ะว่าจากนั้นนายจะอ่านหนังสือ
สัญญาสัญญา
อ่าอ่าถ้าอย่างนั้นนะแค่สิบนาทีนะ
Thank you
เออเอาลองดู อืม เอ้ย
คุณแม่คะ หนูจะไม่ทำมันหายอีกแล้วล่ะค่ะ
แหวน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  ออกไปแล้ว
เออ ไม่มี แหวนหายไปแล้ว มาเอ้ยหมายความว่ายังไง
ค่อยยังชั่ว <laughs> ดีละ ทีนี้เอาของเล่นที่โดนทิ้งไปทั้งหมดคืนมาดีกว่า
ทำตกหายไปแถวไหนกันนะโอ้
อะอ้าว
ยตายแล้ว
หรือว่ากำลังหาแหวนอยู่ล่ะครับคุณป้า
จ้าพวกเธอรู้ได้ยังไงนะ
เพราะพวกเราเห็นนะสิครับ
เห็นโนบิตะทำแหวนของคุณแม่หายไปด้วยล่ะครับ
เอ๊ะ
เอ๊ะไม่รู้หรอครับ
ฮะ
เอ้ยแหมจริงๆนะแอนไม่น่าพูดไปเลยนะจริงๆนะ
เผลอเผลอ
นี่โนบิตะ
บรึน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  ม เอ๊ะ ไอ้นั่นมัน
โอ้คุณนายโนบิจะเออ
เออฮะ
เออเอ
อ๋อ
เออ
คุณครูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่พอดีเลยนะครับ
ลูกฉันไปทำอะไรไว้เหรอคะ
ครับวันนี้โนบิตะเอาแต่เหม่อตลอดเวลาเลยนะครับแหม่ก็เหมือนทุกทีนั่นแหละครับ
อุ๊ย เหรอคะ
ใช้จนถึงตอนอนุบาลเลย <laughs> อืม แล้วก็มีคนมาล้อว่าเหมือนเด็กทารก อืม สัมผัสของยางจุกนมเนี่ย ทำให้นึกถึงวันเก่าๆจริงๆ ตอนนั้นน่ะดีมากเลยนะ ไม่ใช่เอะอะอะไรก็อ่านหนังสืออ่านหนังสือเหมือนตอนนี้อะ
หืมโนบิตะ นี่มันผ่านไปสิบกว่านาทีแล้วนะ
ทุกวันก็แค่กินเล่นแล้วก็นอน
โถ่เอ้ยนายอายุเท่าไหร่กันเนี่ยฮะ ถ้าว่างมาระลึกถึงความหลังขนาดนั้นแล้วก็ทำไมไม่มองไปในอนาคตเล่า
อนาคตเหรอ
เออ
ยังไงก็อนาคตของฉันมันก็ไม่ได้เรื่องอยู่แล้วนะ
โอ้ย
หัวก็ไม่ดีทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมดเลยเวลาที่ฉันมีความสุขก็คือตอนที่คุณย่ายังอยู่เท่านั้นแหละ
โนบิตะ
แม่
เมื่อกี้แม่ไปเจอคุณครูมานะท่านบอกว่าวันนี้ลูกออกแต่เหม่อทั้งวันเลยนี่
เออคือคือว่าเรื่องนั้นมันมีสาเหตุนะ
ลูกไม่ต้องหาข้ออ้างหรอกไม่ไหวเลยพอมีเรื่องอะไรแบบนี้ก็เอาแต่อ้างท่าเดียว
ถ้าบอกไป ถ้าบอกไปแม่ก็จะโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงอะดิ
ลูกก็เลยปิดเรื่องแหวนเอาไว้งั้นน่ะเหรอ
ฮะ
แม่น่ะผิดหวังมากเลยนะ ยังไงก็ตามเพราะโนบิตะไม่ตั้งใจอะไรเลยมันถึงได้เป็นแบบเนี้ย
จะเออโดนโดน
ถ้าคุณแม่มาเห็นโนบิตะตอนนี้ท่านจะพูดว่ายังไงนะ
ถ้าคุณย่ายังอยู่แล้วก็ คงบอกว่าไม่ต้องโมโหขนาดนั้นก็ได้
ฮะ
ยังไงซะผมก็ เป็นคนไม่เอาไหนที่ทำอะไรไม่เป็นอยู่แล้วไม่ต้องมายุ่งกับผมเลย คุณย่าครับ ผมอยากกลับไปตอนนั้นจริงๆนะ
อ้ายโนบิตะฉี่รถที่นอนอีกแล้ว
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยแค่ผิดพลาดนิดหน่อยนะโนบิจังหลานโตขึ้นแล้วนะจ๊ะ ถึงได้วาดแผนที่โลกได้ใหญ่ขนาดนี้น่ะ ไม่ต้องห่วงนะ คืนนี้ย่าจะร่ายคาถาให้นะหลานของย่าจะได้ไม่ต้องฉี่รดที่นอนอีกยังไงล่ะจ๊ะ
ครับ คุณย่าน่ะใจดีที่สุดเลยอยากเจอคุณย่าจังเลยอ่ะ คิดถึงคุณย่า ฮะ ดารุมะตัวนั้น
โนบิจังไม่เป็นไรแล้วล่ะนะ
คุณย่าครับ
โอ้เด็กดีเด็กดีคงจะกลัวละสินะ อันนี้จ้ะเป็นเครื่องรางให้หลานนะ
ตุ๊กตาดารุมะ จริงด้วย หลังจากได้ดารุมะตัวนี้มาสินะ คุณย่าครับ
โนบิจังวันนี้ออกไปเล่นข้างนอกเถอะนะ
ไม่เอาผมจะอยู่ข้างๆคุณย่า
ย่าน่ะไม่เป็นไรหรอกจ้า ดูสิโนบิจังเห็นข้างนอกน่ะหรือเปล่า
ว้าว <laughs> หิมะนี่ ว้า
มันสวยมากเลยนะออกไปดูสิ
ว ครับ <laughs> เยอะยอดเลย
อันนี้ คุณดารุมะน่ะเขาลุกขึ้นแล้วโนบิจังก็ต้องลุกขึ้นด้วยสิ
คุณย่าต้องไปนอนพักนะครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก โนบิจังร้องไห้อยู่แบบนี้ย่าเป็นห่วงจนนอนไม่หลับอยู่แล้ว
ขอโทษครับคุณย่า นอนพักเถอะนะครับ
ขอบใจนะ นี่โนบิจังคุณดารุมะน่ะยอดไปเลยเนาะ
ทำไมเหรอครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้งก็ลุกขึ้นยืนด้วยตัวเองได้เสมอไง
อือ
ถ้าโนบิตะกลายเป็นเหมือนคุณดารุมะได้ ย่าคงจะดีใจมาก ถ้าหลานของย่ากลายเป็นเด็กที่แข็งแรงที่ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้งก็ลุกขึ้นยืนได้ด้วยตัวเองย่าก็คงจะสบายใจมากๆเลยล่ะนะ
<laughs> ผมจะเป็นดารุมะครับผมให้สัญญา
อย่างนั้นเหรอ โนบิจังเป็นเด็กดีจริงๆเลยนะ
คุณย่าครับ
แย่จังแม่เองก็พูดแรงไปหน่อย แต่ว่าคุณแม่เองก็บอกเอาไว้บ่อยๆ เวลาที่ต้องดุด่าลูกน่ะก็ต้องทำให้มันเด็ดขาด หน้าตาใจดีในใครๆก็ทำได้จะทำเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋อแบบนี้นี่เอง
เพราะฉะนั้นแม่จะไปคุยกับโนบิตะอีกรอบนะ
แม่ครับ
เออเอ๋ย
ฮะ โนบิจัง
ขอโทษนะครับ
ฮะ
คุณย่าครับสบายใจได้เลยนะครับจากนี้ไปไม่ว่าจะผิดพลาดขนาดไหนหรือว่าจะต้องล้มลง ผมก็จะยืนขึ้นด้วยตัวเอง ช่วยปกป้องผมด้วยนะครับ คุณย่า